ให้ลูกดีมือแห้ง อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ้มือนางบัว กูมาราว่าสั่นกูมาราว่าสั่น นางรัตดาพรนางไข่มุกนางประยูนนางบัวเรื่องนางจารุวรรณนางราวันพร้อมกับนางแก้วนางกนกวันนางเท้ากันดาวืออ้าวให้มือโคกมือรับมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขะพลังหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ รวมบุญมาเรื่อยๆเพราะขาดท้ายดอกมึงเบาคนแข็งแหบแข็งแหงพวกเราเรื่อง
ครับปู่
การทำบุญนี่บ่มือแล้วปั่นเต แล้วก็ได้มึงเดี๋ยวจะเฝ้าใจยืม
<laughs>
อันนี้ร้ายกูร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามคือร่วมบุญมากับหิมกับหิมลูกชายคือ099เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ขอให้ลูกหลานคือร่วมบุญมามือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
ปั่นหางวาวคนละเรื่อง
ครับปู่
นี่แหละลูกหลานโคเพราะขาดใช้ด้วยการทำบุญเนาะใจแท้แค่ข้า นางเพลงชี้เกินทางรวมใช้ชมทางบุญมาให้ติ๊บให้ตับให้ติ๊บปูจ่า200โอ้หัวจะมือเอื้อมมือโอ้หวานบ่นอ
<chuckles> ครับ
200บ้าน เอาใช้ให้มันเต็ม เอาโชคมันได้รับบัวจะลูกอันนี้มือติ๊บปูจ่า อันนี้นางชมกิจนาชัยฤทธิ์ถวายร่วมทำบุญ3,000 บาทให้ติ๊บปู่ตา500 บาทพอจ่าได้เพราะมันให้ติ๊บพอ3,000ได้500ยืม500ก็เอาตามมือตามคือ
ครับปู่
เอาให้อีนั่งของกิ๊บมือโขกมือดับมือโขกมือหมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเบิ่งไปเรื่อยๆเรื่อง
ครับ
อันนี้นางมุก สิริคม รวมบุตรติ๊บปู่ตาอีก500ยืม500 500ได้อีกแล้วโอ้สาธุเด้อให้โชคให้หมันเด้อผู้ใดให้ติ๊บปู่ตางวดนี้ให้ถูกหวยทุกคนทุกคน
<chuckles>
ถูกหมันเด้อลูกเด้ออันนี้พ่อขอนแก่นหนองนาคำว่าค่ะ พ่อขอนแก่นพ่ออุดรมือว่ายืม
<chuckles> มีอยู่ครับ <chuckles>
ร่วมทางคือ1,000 บาทติ๊บปู่ตา500 บาทผมแม่คู่ก็ได้500นั่งบนนอนเหลือบนนอนเรื่อง
<chuckles>
โอ้มันจะไปเขียวเขียวมาเรื่อง มันดูอีนั่งนะน้อยนะมันดูครบ500บ่ นะแต่อีกแล้วเรื่องคือปูจ่า
ครับปู่
เหมือนไป
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ว้าขาดมาเรื่องมาเขาพูดบ่ได้อ่านดอกอ่านแต่ของเจ้าของเลย
ครับ บ่ครับ
อ้าวให้ลูกหลานมือโคกมือราบมือโชคมือหมายถึงแล้วก็รวยนะลูกนะ คือพออ่านเอาเจ้าของเจ้าของว่าค่ะธรรมดาจะยืม
ครับปู่
ของเจ้าของก็ยืมเหมือนกันนะ
<chuckles>
คือยากก็ต้องของผู้อื่นมันเปิดกระสันได้ยืม อันนี้ทีมงานหอยช้างและดังแมวแถมด้วยจาก จุพรัตน์ บุญศรีวิกฤตจากช่องศรีวิกฤตเจ้าเฟื่องฟ้าปือเจ้าพ่อนชนระดา ชนระดาอ่อนงืมนวลอรุณโดดหน้าขึ้น ร่วมสร้างมหาเจดีย์197ติ๊บปู่ตา300มือบ่หอดหาเว้ย แสดงว่าคือเรียกว่าคือรอกนะ เอามือให้มันคือรอกเด้อคือมันหอยช้างดังแบบเอ้ยหนังง้อหนังนั่งดูหางจากว่ามือเงินใครหรือพอกสิกายเราขายเขากันเขาด่าว่าค่ะ หน้ากับว่าจะเฮ็ดช่วยเขาว่าค่ะเขาสิรักเขาบอกว่าค่ะหอยช้างคือเรื่อง คือทำค่าแก้ไปคือพอแล้วกูเอาไปเขาร่มสีผ่า ว่างแผนอย่างนี้คือได้ใจพ่อคือเราเรื่อง กูคือเฮ็ดจังไหนเนาะกูถือว่าเอาไปถวายปู่ตา ขอเขาไปแค่หาปุ๋ยเด้อฝ่าบาเด้อ พ่อว่าไปเขาร่มจำนำเอาเขาไปเขาร่มจำนำเด้อ
ครับปู่
หอยขังก็ไปหาคือหอยขังเออ คันว่าเอามาให้พ่อเก่ามา ก็ไปใช้วิธีรัดนะมาหอนหอพ่อแต่ถือว่าคือเรื่อง เป็นมือไว้ก็พอ
ว่าไงครับ <chuckles>
หาถุงลูกเอาเขาร่มสีไงเรื่องว่าค่ะ ว่ามือเงินว่าค่ะ ขอโทษหลายๆว่าค่ะ โอ้ยว่ามือป่านนั้นกะไปมือ ข้างว่ามือแรงหอยขังพ่อเลยค่าน้ำมันมามืออื่น ค่าน้ำมันมือนี่ เอาจัก970ครับไปหอยขังไปมันขึ้นหน่อยเนาะ ไปพอคือให้ไป970ไป ขั้นพอได้มือนี่ก็จะมาเด้อ ขั้นได้ก็จังมาขั้นได้970มา ช่วงบ่ายๆพุ่นละ คือลงขึ้นขายเขาหรือวันเพื่อคือใช้แผงแล้ว แล้วไปรักขายของเขาเถอะอ่ะพอคือให้ค่าน้ำมัน970ไป ช่วงบ่ายสามนั่นละบ่ายสามเหลือไปคือโมงนั่นละอ่ะ ให้ได้เด้อคือมันหอยขังก็ได้ เดี๋ยวมาเฮ็ดตรงเงินตรงข้ามน้ำเขา นางอ่อนอนงคือมือร่วมสะสมทางบุญ พร้อมกับนายโจมอือคือเนาะรวมบุญมามือโขกมือดับมือโขกมือไม้จื้อผู้จ่า100นั่งใหญ่จื้อผู้อื่น
ครับปู่
เอาให้ลูกน้ำมือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่ม อันนี้สาวินีวาปือคือร่วมบุญมาพันนิกาปูชาคามร่วมข้างเกดีพร้อมกับนางปือเนาะนางจิดาภาหารินชาชาติร่วมทางบุญปอกครอบครัว เอาหามือโขกมือรับมือโขกมือหมานคู่ผู้คู่คนแล้วลูกเด้อจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้ นายกิตติพัฒน์จันทรกราบข้าราวะองค์ปู่ตาพร้อมองค์ปู่คือพ่อค้าปู่ตาครับนายกิตติพัฒน์พ่อถึงมือโคกบ่ครับให้ตื้อปู่ตาหาร้อยเลยว่ากัน พ่อดูเรื่องขนาดเนาะ
ฉลาดครับ
ให้ปู่ตาหาร้อยเลยว่ากันนายกิตติพัฒน์ ลูกถึงมือโคกว่าวันนี้ลูกให้พ่อแล้วมือแต่ตัวว่ามือจังไง ให้ตื้อพ่อแล้วพ่อก็ถือให้โชคให้ตัว ถือใช้ว่าชื่อหนึ่งบอกคือพัดคือพัด ข้าวว่าค่ะ วันคือหนึ่งมาถืองางไปน่ะ งางไปปั๊มน้ำมัน แล้วก็เห็นเขาขายน้ำมันน่ะเอากระติกไปขาย ก็ไปบอกเขาว่าเติมน้ำมันหน่อยครับ เติมน้ำมันหน่อยครับ น้ำมันคือห่อนิ้วมือมาครับ น้ำมันอะไรเขาจะถามด้วยว่า เพราะว่าเอากระติกมาขายแล้วครับ น้ำมันขายเท่าไหร่ครับน้ำมัน 9 คลิป มือน้ำมัน9คลิปบอกให้มือน้ำมัน9คลิป เต็มถังเต็มถัง เขาก็จะตอบว่า มือคุณ เจ้าเขามาร้านถูกแล้วเด้อว่าสั่น ร้านอื่นเขาว่ามือเด้อน้ำมัน9คลิป เขามือจะน้ำมัน91มือร้านนี้เจ้าเขามาถือ ปกติร้านอื่นไม่มือ9คลิปมือแต่91เข้าใจไหมบอกเขียนเอ๊ะ
ครับปู่
ถ้าเข้าใจก็ไปเข้าให้มันถูกร้าน เอาแต่เงินละกูเอาไปไปเนี่ยเป็นงอนจืบเล่นเนี่ยจังไรเด้อ
ครับปู่
ขั้นบ่ได้จืบโอ้ยก็อยากอ่ำไว้เรื่องกันเนาะ ว้ามาเดี๋ยวขวัญเอ้ยตื่นหมด คือเรื่องอารามงามตา ดาวเรื่องเนาะเรื่องเนาะมันเปิดกระข้างตัวดอกดาวเรื่องเปลืองผ้า
ครับ
นางชรัญญานวลพุ่ม ร่วมข้ามมหาเจดีย์กับองค์ปู่และแม่ครูของกระพวงมาได้คลิปนั่นคลิปมาแล้วปกติเขาถวายแต่เก้า เจ้านี่ถวายคลิป มาด่วนกันอีหยังบังเอิญกระโดดกระเดือบังดึงคลิปพ่วงเลยยิ่ง
ครับปู่
คลิป พ่วงคอรอ ว่ามือจะเขื่อเลยเนาะ มือจะเก้าพ่วงเนาะ
ครับปู่
กับคลิปเก้า เจ้านี่เสียกมือ คือพวกคือเกิน
ถูกต้องบ่ล่ะปู่
คนนั้นมาเบาคิวกระดอกกระเดือเนาะเนาะ
ครับ
ขอให้นางชรัญญานวลพุ่มมือโขกมือรับมือโขกมือหวานนอนพวกมาได้ คลิปพวก
สาธุสาธุ
เห็นไหมพอเบาคิวว่าเบาเสือเอ๊ะ
ครับปู่
ขนาดว่าท่านเบิ่งไหน เบาคือขนาดนี้ คิวคักคิวแม่เว้ยคิวคักคิวแม่คิวจะว่าท่านออกนะเรื่อง
สาธุสาธุปู่
นางบัวเผื่อถือขาวพร้อมครอบครัวอีนางน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาทุกพระองค์ถวายทิพย์ให้อีพ่อ500 พวงอีนางหลาพวง อีนางน้อยทำมาเก๋ขึ้นอย่าง อีพ่อจ๋าอีนางน้อยอีพ่อน่ะคือฮอดอีพ่อได้หลายอยากเบ้าได้หลายอยากเบ้าดูดูแต่อีนางนั่นมันไม่มีเวลาเบ้านำเพราะฉะนั้นอีนางเบ้าในใจก็ได้พ่อได้เงินนะ อ้าว โดดตู้พ่อคิด ร่วมบุญ300ให้มาคูณ100ขอให้องค์ปู่ประทานโชคลาภให้หนูหน่อย ลูกอีนางน้อยจะมีโชคตัวไหนอีพ่ออยากมากราบอีพ่อมากที่สุดรักอีพ่อมากที่สุดคุณเรื่อง
ครับ
ขั้นอยากมากราบอีหลีกลับมา วันที่9แต่เถี่ยวโชควันที่1แต่เอาน้ำเขาก็ไม่ได้ถือพวกนะเด้ออีนางน้อยเด้อ ก็คือจะมาหาพ่อถือเอาข้อนี้นะ มันไกลมือจะลืมว่าอ่ำใครหรอก
สาธุสาธุปู่
อยากได้ก็ได้ บ่อยากได้ก็บ่ได้ แตงโมกราบคารวะองค์ปู่ตาพร้อมกราบคารวะองค์ปู่คือพระขาวให้ติ๊บปู่ตา500โอ้ได้อีกแล้วปากคือโน้นี่คือหายนั่งแตงโมเป็นตัวอย่าง นั่งแตงโมมือพ่อหายเด้อ
ว่าจ่าปู่คือศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่
แตงโม
จ้าปู่
ให้ติ๊บพ่อบอกแตงโม
จ้าปู่
ถูกร้อยน้ำน้ำพอแต่ถามกูเนาะ ร้อยเอากระทงมันทำไมลงทางพ่อผิดหวังอย่างแรงเดิม
ครับปู่
พ่อไปไหวเอากระทง967มันเสียบออก
ยิ้มแล้วไปถ่ายกินซอยจุน้ำปู
769เริ่ม แต่กับบ่เบื่อเริ่มชัวหลายเนาะ จากรัดคิวเขารัดกันแค่ของทุ่มเขานำหน้า คนยังมาปึกขู่คือว่าเอาแก้ว6 ทุ่ม บ้านเมื่อเขาเอารัดกันท้อง
ยิ้มมากินข้าวแรกเนาะแต่กินข้าวช่วยจุกับปู่
เพราะอะไรงั้นก็คือ ท้องว่าวอยู่หันละเทปหกกับองจักอ้วยหัวอ้วยหางบ่เป็นบ่ อันนี้คือคงจะอ้วยดี ตัวเมื่อว่าคือไปทางนี้ให้มันบ่เมื่ออ้วยกลับคือว่าเป็น เนาะเนาะแต่โม่เนาะ ยืมว่ายืม
ครับปู่
อ้วยหัวพอกันยังบ่
ครับ
อ้วยหัวอ้วยหางคลิปเก็บกะแต่วิ่งผู้รักเห็นว่ากระไดกับเป็นขึ้นเป็นห้อนก็คือไป อันนี้ก็ถือว่าคลิปเก็บปั้นพวกหมดหัวคุ้มโหดก็ถือว่าให้พ่อว่าเพื่อเบาเหลือแค่หน่อย
บ่รู้ว่าปู่สิอยากเกี่ยวเนาะปู่ซอยจุ
เนาะ ว่ามันก็เริ่มหิวฉันว่าเริ่มคำมากมันเริ่มแล้วยืด
ครับ
เนาะ วันนี้อินนางแตงโมให้ติ๊กพ่อ500วันนี้พ่ออารมณ์ดี วันนี้เอาอย่างนี้แตงโม จะไปนั่งที่วิธีไหม พ่อจะพาไปเลี้ยงน่ะ ไปเฮ็ดหม้อห้อนๆน่ะเขาจุ่มลงจุ่มลงแล้วก็มีช่วยหมุนน่ะ
จ้าปู
พ่อจะชิมแล้วนะ
ชาบู
เออเขาเอิ้นชาบูบ่
ครับชาบูหมูกระทะ
จ้า
ฮะว่าจังไงก่อน
ชา ชาบูจ้ะปู
ชาบู
ชาบูมันคือหมุนได้
ชาบู
มันหมุนเป็นถ้วยไหมเอิ่มเคยไปกิน
หมูลวก
หมูจุ่ม
บ่เอิ่ม
เคยไปอยู่ปู่
ถ้วยเพราะว่าคือคู่แข่งบ่เนาะ ไม่คู่พาไปเครื่องเสียพ่อเปียกมั้ง
<chuckles>
เอาคู่เอาคู่เอาแยกมันไปก่อนไหมเอิ่ม
ครับ
ถึงต้องบุ๋มบุ๋มบุ๋มป้องแค่พ่อเปียกมั้ง จะมาผู้หายกันเด้อจะมาบันนอกไว้แข่ง
อย่างว่าท่านจะสั่งเขาจ้ะปู
ช่างได้วะ
สั่งได้